สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเชียงยาพาเลาะกา สิได้มาสรุปตัวเลขเนาะครับเนาะ ตัวเลขที่มันออกครับ ครับสำนักใดแน่เข้าสำนักใดแน่ใกล้เคียงเนาะครับเนาะครับ สำนักใดแน่ พอติดตามเนาะครับเนาะครับครับเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนล่ะครับครับติดตามให้ เอฟ ซี มาเบิ่งต่อไปล่ะครับ ผู้ใดถือแน่เนาะครับ ผู้ใดสุขๆมันๆเนาะครับขอให้สุขมันๆงวดต่อไปเนาะครับเนาะสู้กันต่อไปผู้ใดพระได้ถือก็ได้ครับ เขามาเบิ่งเสี่ยงยาล่ะเสี่ยงยาก็สิพาสู่ต่อไปล่ะครับครับ ครับ อันนี้มันเป็นคือว่าล่ะเนาะครับเนาะโชคไผโชคมันเนาะครับเนาะ เลขมันก็เป็นความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับก็คือผู้ใดเฮ็ดบุญน้อยก็ได้น้อยผู้ใดเฮ็ดบุญหลายก็ได้หลาย ตามธรรมดาล่ะครับครับตัวเลขครับ แล้วตัวเลขเนาะครับผมก็บ่ได้การันตีว่าสิให้อันนั้นดอกครับ อัน ก็เฮ็ด เปิดช่องครับ พอเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเอาครับใครมักสำนักใดมักก็จังจัดเด้อครับเด้อ ครับอันนี้เป็นสรุป เป็นสรุปตัวเลขครับตัวเลข งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับ สำนักใดแน่เนาะเขาเนาะครับเนาะครับครับ มันก็เก้าเก้าเนาะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์เจ็ด ครับหนึ่งหนึ่งเนี่ย มันก็หลายตัวครับ ครับมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ นี่พอเซียนพอเซียนพอเซียนร้อยเอ็ดครับพอเซียนร้อยเอ็ดครับ เพิ่นก็ให้มาห้าหก หกเจ็ด หกแปดเจ็ดศูนย์ล่ะครับสันครับมันออกศูนย์เจ็ดเนาะ มันออกศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะถือว่าใกล้เคียงครับนี่เป็นเลขของพอเซียนเนาะครับเนาะ พ่อเซียนร้อยเอ็ดครับอันนี้เป็นเลขของพ่อเซียนร้อยเอ็ดเนาะครับ เพิ่นให้เจ็ดศูนย์ มันออกศูนย์เจ็ดครับ อันนี้เป็นเลขเทวดา เลขพุ่มนะครับพุ่มเทวดา พอแขกเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ มันก็ถึงตัวโต๊ดครับวันนี้เพิ่นให้ตัวใดแน่เนาะมา เพิ่นให้มากก็หลายตัวอยู่ครับศูนย์สี่ บนล่าง ศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่ศูนย์หก เพิ่นขายมาศูนย์สี่ศูนย์หก สามแปดสองเก้าล่ะครับ สองเก้าเนาะ มันก็ออก มันก็เก้าเก้าเนาะครับเนาะ สันติว่าสองเก้ามันก็บ่แม่นเก้าเก้าเนาะครับเนาะครับครับบ่เป็นหยังครับ อันนี้ของพ่อแขกเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เลขสามตัวมาจับคู่มาให้ เพิ่นก็ให้เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกครับเกือบถึกตัวนะครับเก้าศูนย์หกเนาะเกือบถึก เกือบถึกสันใส่เก้าศูนย์เจ็ดนี่สิไข่อยู่ครับครับว่าเป็นหยังครับอันนี้เลขของพ่อแขกเนาะครับเนาะ เลขเทวดาครับเป็นกำลังใจสู่ต่อไปเนาะพ่อแขกเนาะครับ อันนี้ก็เป็นเลข สุดเต็มของปู่ขุนแหละครับก็หลายตัวเนาะ ของปู่ขุนมีเขาบ่นอ มีแต่เก้าสองเก้าห้า เก้าแปดเก้าเก้าเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าเก้าบ่มีครับ หลักเก้าเพิ่นก็งามอยู่ครับนี่เป็นไงเก้าเจ็ดเก้าแปด ครับปิดแต้มหนึ่งเนาะสุดเต็มของปู่ขุน อันนี้ครับเป็นพระเอกของปู่ขุนมาตลอดแหละครับ เขาอยู่ครับ เราก็จับใส่เอามักตัวใด อันนี้ ของปู่ขุนเนาะครับ ของคนกับบ่เข่าครับปู่ขุนกับบ่เข่าครับเข่าสู้ๆครับ อันนี้เป็นเลขของเกพรครับเกพร เลขเกพรก็มีตั้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง สามเก้า ครับบ่มีครับเลขเกพร เพิ่นมักหนึ่งเนาะครับ เลขเกพรครับเกพรขายก๋วยเตี๋ยว ครับเลขเกพรเนาะ เลขเกพรอันนี้เลขพอโต้ครับเลขพอโต้เลขพอโต้กับแปดสองแปดสาม เลขพอโต้เนี่ยก็ถือว่าหลุดเพิ่นให้มาสองงวดนะครับ นี่งวดที่สองครับอันนี้เป็นเลขของพอโต้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เลขท้าย ของลอตเตอรี่แหละ เลขสามตัวของลอตเตอรี่ไหมครับเลข เลขท้าย ลอตเตอรี่ครับ งวดก่อนมันก็ได้อยู่แปดพันนี่แหละครับ ลอตเตอรี่เนาะถือสองใบ วันนี้เพิ่นก็พลาดครับ ครับบ่ก็บ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้พ่อโต อันนี้เลขของพ่อเจริญ พ่อเจริญเพิ่นเน้นมาตัวใดแน่เนาะโอ้ เก้า เก้า หกหนึ่งเพิ่นเน้นมาก ครับบ่เข้าเนาะครับเนาะ สู้ต่อไปพ่อเจริญก็ได้เป็นกำลังใจให้นำครับ ครับก็บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะครับเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเชียงยาก็จะหาไปเรื่อยๆแหละครับ เป็นกำลังใจให้ เชียงยาในเด้อครับเด้อกดติดตามให้นำครับ ก็สิหาแนวทางให้เบิ่งแหละครับสำนักใด อันนี้พอเจริญเนาะครับเนาะพอเจริญบ่เข้า อันนี้วัดป่าอุดร วัดป่าอุดรโค้งสุดท้าย เพิ่นให้สามเก้ามาสี่เก้า สามสี่เก้า เพิ่นก็ว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็วัดป่าอุดรก็บ่เข้าครับ ครับ ผ่านครับบ่เข้า อันนี้เลขเมืองนอกอิสราเอลครับเลขเมืองนอกอิสราเอลเนาะ เก้าสาม บ่มีครับ เก้าสามเก้าเก้าบ่มีครับบ่มี เลขเมืองนอกอิสราเอลครับ ครับสู่ต่อไปเนาะเลขเมืองนอก อิสราเอลก็เลขเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดธรรมดาแหละครับ อันยามเขาก็ว่าเขาเนาะอันยามหลุดก็ว่าหลุดอันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะครับเนาะ เลขมีที่มาหนองคาย มีบ่มีแต่เก้าแปดครับ แต่เก้าแปดเนาะ อันนี้เลขที่มา มีที่มามีแต่เก้าแปดเนาะครับเนาะเก้าสี่เก้าแปด ครับศูนย์เจ็ดบ่มีครับ เก้าศูนย์เจ็ดไม่มี อันนี้เลขล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ เป็นพระเอกของเพิ่นล่ะครับเพิ่นให้วิ่งเก้ากับ หากับเก้าครับเพิ่นให้วิ่งหากับเก้าเนาะ เลขเพิ่นก็มีแต่ศูนย์หกครับศูนย์หก เก้าห้า เพิ่นก็ให้วิ่งลูดไปเลยครับวิ่งลูดกับ เก้ากับห้าวิ่งลูดเพิ่นวางซั่นเนาะครับอันนี้ของเพิ่นของปู่ขุนก็มีแต่ศูนย์หกเนาะครับเนาะครับ แต่ศูนย์หก เป็นหยังครับครับก็หมดซ้ำนี่แหละครับ สำนัก ของเชียงยาเนาะครับเนาะ เชียงยาพาเลาะ ต่อไปก็วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ก็สิเลาะต่อไปละครับ หาเงินซื้อสงกรานต์เนาะครับเนาะ สงกรานต์แล้วจังว่ากันไหมเฮา พี่น้อง เอฟ ซี สู้ต่อไป เชียงยาก็สิสู้ต่อไปกันครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผู้ใด ถือก็ถือว่าโชคโชคครับโชค ได้เงินเที่ยวครับ บุญเดือนสี่เฮาก็แล้วแล้วเหลือแต่บุญเดือนห้าเนาะครับเนาะบัดนี้ ครับ อันนี้ก็เป็น จุดของเชียงยาล่ะครับ ตัวใดดีตัวใดเด่นก็เชียงยาก็สิหามาให้ล่ะครับ หามาให้ทั้ง เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเอาครับเนาะ ทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ ครับ ครับ ทั้งช่องก็เป็นเพียงแนวทางครับครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ครับ เชียงยาก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ